เรียนทุกท่านด้วยความเคารพทุกท่านมีเจตนาที่ดีแต่เราคือใครครับผมเห็นด้วยนะครับกับเพื่อนฝ่ายค้านว่าท่านนายกไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะไปคุยกับทรัมป์แต่มันไม่ใช่เพราะเขาไม่มีศักยภาพประเทศจีนก็คุยกับทรัมป์ไม่รู้เรื่องยุโรปรวมตัวกันก็คุยกับทรัมป์ไม่รู้เรื่อง รัสเซียก็คุยกับทรัมป์ไม่รู้เรื่อง แล้วเราล่ะครับอย่าว่าแต่ท่านนายกหรือพวกท่านวันนี้เทวดามาพูดกับทรัมป์ก็ไม่รู้จะคุยรู้เรื่องหรือเปล่าสำหรับผมนะครับท่านประธานผมอยากจะฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าผมให้คำสัญญาว่าจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมจะใช้ทุกสิ่ง ทุกอย่างสติปัญญาที่ผมมี เพื่อสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรีด้วยความสุจริตใจตราบใดที่ท่านมองถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยมาก่อนอย่างนี้ต่อไปด้วยความจริงใจผมขอประกาศในสภาทรงเกียรติแห่งนี้ว่าผมนายไชยชนก ชิดชอบลูกชายคนโตของนายเนวินและนางกรุณาชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยจะไม่มีวันเห็นด้วยกับคาสิโนและไม่ใช่แค่พรบฉบับนี้แต่ทุกๆพรบหลังจากนี้แม้กระทั่งพรบของพรรคภูมิใจไทยที่เราคิดขึ้นมาแล้วนำเสนอเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย อย่างบ้านเกิดเมืองนอนผมก็จะไม่พิจารณา